แล้ว ใส่ โอ้ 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 ไม้ทัง
หรือบ่อยากได้บ่
นี่เด้ โอ้ นี่ มึงแน่ มีแต่
ไปเก็บของง่ายปลาเด้อ ไปตัวหน้านะ
มีแต่ยอดงามๆ เบิ่งแน่ โอ้ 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 คาหนามขามก่อน คาหนาม หาคนแน่ คาหนาม โอ้ โอ้ โอ้ย ข้ามฮ่องข้ามห้วย นี่ พอแล้ว ไม่เสียแรงที่เราปีน ไม่เสียแรงที่เราปีน อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง โอ้ย ว้าว อย่า ว้าว
โอ้ย ไอ้เตี้ย มองนั่งได้ดีเลย
มาพี่ มองโฮมคักๆ โอ้ย อย่าฟ้าวหิวข้าวตอนนี้
โอ้ ข่อยยังบ่ได้กินข้าวเช้าได้เมียน
โอ้ย
เออ มาหันนั่งสองคำนี้ว่ะ เออ ลูกเจ้าผู้ไปว่า ถ้าแม่เมียเจ้าเสียได้ว่านี่ มาแต่นำแล่นำหลังเมีย ผู้กลับคืนฮอดผู้
ไผ เบิ่งหุ่น เบิ่งหุ่น เบิ่งหุ่นของมัน โอ้ย เบิ่งผุ่นของผุ่นนี่ ทั้งดอกกระเจียว ไป ทั้งผักหวาน
แต่ข่อยบ่ห่วงนี่ไหว กระตาข่อยเต็มแล้วป่าน เมียเพิ่น
บรรยากาศ
เมียเพิ่นว่า ไปนำลูกเพิ่น ลูกเพิ่นเขาเอา เออ นำเด้อ บ่ได้นำเด้อ นำเมียให้
อยู่เสียใส่ยายตุ้ยน่ะ
เก็บผักหวานนี่บ่
โอ้ย ไปหาเบิ่งก่อน ผักหวาน นี่ เราเจออีกแล้ว โอ้ยเมื่อย จนเป็นใบมะเกลือเบิดล่ะ โอ้ย เมื่อยเด้ ทั้งเมื่อยทั้งมวน หากะได้ <coughs> โอ้ยอยากกินอ่ะ เมื่อยกะเมื่อย ม่วนกะม่วน เบิดล่ะ ไปหาต้นไม้อีก เราเห็นอีกแล้ว นี่ไง ไม่ เราเห็นอีกแล้ว เราเจอแล้ว ขุมทรัพย์ของเรา
โอ้ต้นนี้เก็บต้น
ว้าวตอนเอามาแล้วหอย
ต้นนี้เก็บต้น ว้ายเดี๋ยวจะอื่นใจบ่มีลาย
ใหญ่โอ้ย
เขาเก็บแล้ว
เจ้าถ้าเจ้า อุตส่าห์ห่วงไว้
โอ้นี่เท่านี้มี
นี่ปลายพญาแทน
เก็บเงา เอ้ากองเงาเลยเนาะ
กองบอกเอา
เออ จะเอาหันมาไทย
อุตส่าห์แลนมาคนก็เล่งเห็นคือกันเลย
ผ่าเลย
ฮะ
มาเป็นบ่มาโผล่ นี่ทางว่ะคิดใหญ่ แก่เด้
ฮะ
เป็นใบเกลือเบิดเหรอ
มันบ่ทันละแกเฮาบ่ทันแกเมื่อ
แก่เลยนี่แก่กระตานี่ หลักทุกหลักเทเลย
ท่านแกกะตาน่ะแม่น โอ้ มันก็สูงแท้ ยามฝนเขาก็สิเอาได้ ພຸ້ນ อยู่ปลายคักกะดอก ข้อยก็สิเถิงอันนี้ อยู่เพีย เอิ้นข่อยบ่ โอ้ ยามฝนแล้วเสียสละให้ข่อย อยู่ต้นใดอีกบาดนี่ โอ้ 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 เสีย เสีย นี่ต้นผักหวานนะคะ เราเก็บไปแล้ว โอ้ย เหลืออยู่ โอ้ย ยังมีหลงเหลืออยู่ นี่ ครับ นี่แหละ โอ้ย เอิ้นแน่ เอิ้นแน่ เอิ้นข่อยแน่ ต้นเตี้ยก็มี นี่ต้นนี่ นี่ ใช่ละ โอ้ ได้อยู่ยอดหนึ่ง นี่ อุ้ย เห็นแล้วอีกแล้ว เฮ้ย เออ โอ้ย น้ำ โอ้ย อย่าก่อข่อยมันละน้ำ นี่ ต้นนี้ ต้นนี้ อ้อ โอ้ย ดูน้ำ โอ้ย พุ่น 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 น้ำ น้ำ มีแต่อันนี้ไง โอ้ย น้ำ นี่ นี่ อ้าย ชา ชา โอ้ย น้ำ น้ำเกาะหัว สองยอดนี้ นี่ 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 โอ้ ขึ้น อ้อ โอ้ย น้ำ โอ้ย นี่ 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 โอ้ย ฟังเสียงกลิ่นอาย เข้าป่าเข้าดง หนีโควิด หาอาหารกักตุนไว้